สวัสดี <coughs> ทุกคนจะไม่มีทางได้เห็นหัวฟิลแน่นอนฮะ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาวโลก ทุกคนอยากเห็นหัวฟิลกันแล้วใช่หรือเปล่า แต่ไม่ได้เห็นหรอกนะ เราจะ เล่นเกมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมให้ทุกคนดู แต่ฟิลทำไม่เป็นอ่ะ ฟิลไม่รู้ว่ามันเชื่อมกับหน้าจอยังไง ทุกคนถ้าใครทำเป็นบอกฟิลหน่อย ไปทำอะไรมาน่ารักเวอร์ ขนตาสะพรึงมาก เห็นแล้วฟิลเตอร์หลุด ตอนไหนยังไม่หลุดเลย งง งงอะไรเหรอ แปะหัวใจเอาไว้ แอบเห็นผมนิดๆ ยังไม่เห็นหรอก นี่ไงซื้อที่ฉีดมาแล้ว แล้วก็ซื้อยาอมมาด้วย พี่ชายปะคันทวิตฟิวไม่เคยเล่นทวิตอ่ะ ไม่เป็นไร อายพอร้องเพลงเยอะไป เคยเห็นพี่ เคยเห็นใครทำไม่รู้อะแต่จำไม่ได้แล้ว งงอะไรกันดั้ม ขึ้นมามา งงอยู่นั่นแหละ เห็นสีแล้ว รู้ได้ไงว่าเห็นสีแล้ว มั่วหรือเปล่า ทุกคนขี้โม้อ่ะ ไม่เชื่อหรอก ฟิลไม่เชื่อว่าทุกคนเห็นสี <laughs> จ๋วย ที่รักขาจิบจีบสวัสดีครับ ฉันถอดเสื้ออยู่ขี้เกียจใส่เสื้อ สีปังมาก ยัง ยังไม่ โอ้อะเลิกเอาพิบ หล่อจังครับ อะไรครับ คือจะไม่ให้คนเห็นหัว ฟิลลองกอนผมไหมฉันเห็นจริงๆนะไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อก็ถอดไลฟ์เลยสิครับ แป๊บนึงนะ ได้ทุกคนเห็นใช่ไหม โอเคไม่เห็นละ อุ๊ย เราเข้าใส่ฟิลเตอร์ปกติ ไม่เห็นแล้วนี่ไง ใช่ไหมทุกคนไม่เห็นแล้ว ชัดเลยเห็นไม่เห็นเดี๋ยวมั่วทุกคนมั่วมากเลย เห็นได้ไงไม่เห็นเธออย่ามั่ว ไม่จริงไม่จริงไม่จริง เห็นไปแล้วไม่เชื่อ I'm a leave my door open หยอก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  มา call center ใช่ปะ สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ต้องการอะไรไหมครับผมต้องการใจฟิลหรือต้องการตัวฟิลครับนั่นแน่ เห็นอยู่พันพันใส่หมวกนี่ไงใส่แล้ว ก็รอบนี้ก็จะไม่เห็นจริงๆ เห็นนะเห็นคนหล่อที่ <laughs> อะไรอ่ะ ฟิลไม่ทำอะไรเลยนะ แรงมากคุณฟิลฟิลทำอะไรครับ I'm a leave my door open I'm a leave my door open ดีปะ I'm a leave my door open open girl พี่จะได้ดูฟิลเล่นเกมอะไรอยู่ทุกคน เกมที่ฟิลเล่นคือ Valorant นะครับ แล้วก็คือจะเล่นให้ทุกคนดูว่า คือเล่นโหดแค่ไหน เราจะมา ซ้อมกันก่อนแล้วกัน ขอซ้อมก่อนแล้วกัน ซ้อมไงนะลืมละ อืม เฮ้ย ให้ทุกคนดูฟิลเล่นเกม เดี๋ยวจะให้เห็นหน้า จบอันนี้ก่อน โอเค ว่ายากไป โอ้โอ้ แตกแตกหนึ่งสวยสองสามสี่ห้าหกแตกแตกให้หมดแตกแตก แตก แตกแตก แตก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  แตกแตกแตก แตกแตกทำไมไม่แตก แตก แตกแตกแตก แตก แตกแตก สวยพี่สวยสวย สวยสวยเออแตก แตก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  แตก แตกหัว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 แตกหัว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 แตกหัว หัวหัวแตก พอ เฮ้ย มันไม่แปลกไหมไม่แปลกนะคือเป็นคนปกติ ใช่ใช่เกมนี้คือเกมที่เล่นกับน้องภูครับผม แล้วก็ แตกแตกแตก แตกแตก แตก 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 แตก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  แตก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  แตกแตกอีก แตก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  แตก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  แตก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  แตก แต่ทั้งไลฟ์ครับวันนี้บอกเลยก็ มาให้ดูเล่นๆไม่มีอะไรหรอก เอ้า มันคือการกดออกเกมอ่ะเนี่ยไม่รู้เนี่ย ต้องเข้าเกมใหม่อะ แต่ฟิวต้องรอพี่ก่อนนะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ พี่ฟิวกำลังเล่นอยู่ ฟิวก็รอพี่มาแล้วก็ค่อยเล่นพร้อมพี่ <coughs> อยาก donate คือคือฟิวทำทวิตไม่เป็นอะมันทำยังไงอะทุกคน ถ้าฟิวเข้าไปดูตอนนี้มันจะดูได้หรือเปล่า มีใครเล่นอยู่บ้างอะตอนนี้ในทวิต ตั้งต้นปะ ไหนลองเข้าทวิตสิฟงมาสวัสดีพี่ฟงครับ พี่ฟงมาพี่ฟงไม่ขึ้นหรอกฮะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้น ให้บอสบอสสอนไหมบอสอยู่ไหนก่อนดีกว่าตอนนี้บอสอยู่ไหนก่อน คืออยากให้บอสสอนไหมมันก็สอนได้แหละแต่ว่า บอสอยู่ไหน แค่นั้นแหละคำเดียวเลย เดี๋ยวเข้าไปดูในทวิตก่อน ให้มอนสอนอืม วันนี้ป๋อจะทวิตสองทุ่มสี่สิบลองถามดู คือเขาเล่นเกมอะไรกันบ้างในทวิต ไหนใครลองลากมาให้ฟิลหน่อยสิ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไหนมีใครเล่นอยู่บ้างอ่ะใครใครรู้บ้างไหนลองแนะนำหน่อย ตอนนี้มีใครบ้าง บอสเอ้ยบอสขึ้นเอาบอสขึ้นมาก่อน บอสขึ้นมาให้พี่หน่อย <laughs> เอามาเป็นความรู้พี่ไม่ค่อยรู้อะไรเลย เขาเล่น Apex กันฟิวก็มี Apex เล่นไหมอะแต่สอนมาล่ะเล่นไม่เป็น มี Apex แต่ไม่เล่นเล่นไม่เป็นแค่นั้นแหละ ไม่มีใครเล่นเลยตอนนี้นี่ไงเห็นบอสอยู่ บอสเข้ามา
ว่าไง
บอสสอน บอส stream ป่ะวันเนี้ย
อาจจะ
ที่ไม่ไม่ไม่มีใครเล่น Valorant เลยเหรอมี Apex กันเหรอไม่มี เล่นกันบ้างเหรอ
พี่ภูเล่น Valorant พี่ภูเล่น Valorant ทักไปหาพี่ภู
พี่เล่นกับกูแล้วแต่บอสอ่ะพี่อยากเล่นกับบอสบ้างไม่ได้เหรอ บอสสอนพี่ stream หน่อยดิ
ผมยังไม่รอดเลย
เอ้า แค่นี้สอน ก็ล่ะ
สอนได้ดิผมก็ได้ที่ได้อะก็แค่เปิด stream สมัคร stream แล้วก็ stream โอ บี เอส โหลด โอ บี เอส ยัง
โหลดอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
โหลด โอ บี เอส ไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวส่งลิงก์ YouTube ให้ไหม
นี่ไงมี โอ บี เอส Studio
สวัสดีจ้าทุกคน
บอสมา พี่ไปเข้ากับบอสจบพี่ไม่ต้อง stream กับใครทั้งนั้น <laughs> พี่ไปเข้ากับพวกบอสเลยจบแต่ว่าพี่เล่นไม่เป็นอ่ะสอนพี่เล่น Apex ดิสอนทุกเกมเลยพี่เล่นไม่เป็นเล่นเป็นแต่ Dead by กับ Valorant
โอ้ยโมโมอุ้ยพี่เล่นได้ป่าวล่ะ
เอาบัลล่ะ Dead by บัลล่ะ
แต่พี่แบกนะเพราะผมเล่นไม่เป็นมีหน้าที่กรีดการ์ดอย่างเดียว
เออ Dead by ไปพี่แบกได้
ได้เดี๋ยวไวแอดไปเดี๋ยวไวแอดไป
เล่นวันไหน
วันนี้ผมว่าจะเล่น Fall Guys
เอ้ยพี่มี Fall Guys นะเล่นกับใครอ่ะ
เล่นกับม่อนเดี๋ยวมาดิมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกม่อนให้
เล่นกี่โมงอ่ะ
ก็สักสามสี่ทุ่มมั้ง
อ่ะทุ่ม เล่นเล่นในทวิตเหรอ
น่าจะใช่บอสอยู่ไหนบอสอยู่บ้านครับเพิ่งไปข้างนอกมา
เราก็ stream เราเราก็ไลฟ์ใน ไอ จี ไปด้วยแล้วก็เล่นแล้วก็ stream ในในคอมไปด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดิ
คนเขาจะได้เห็นหน้าไงแล้วก็คนเขาจะได้ไปดูในทวิตได้
ก็เปิดกล้องได้เปิดกล้องได้
ที่ไม่มีกล้อง ทำไงอ่ะ
ซื้อ
บอส พี่ stream กับบอส
อะไรนะ
คลิปอย่างนั้นเลยแดดเอาคลิปนี้ไอ้
บอสทำไมอ่ะ อ่ะ บอสไปแล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอฟิลเดี๋ยวฟิลขอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอนั้นก่อนนะคะทุกคนใจเย็นนะคะ อืม ต้อง ทักบอกเพื่อนอีกอะยืมรหัส กลับมาแล้วนี่ไง กลับมาแล้ว คุณแม่โทรมาเมื่อกี้ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่บอสไปไหนบอสกลับมาก่อน บอส ไม่นะ Oh baby don't keep it real หึ ใครอ่ะ ใครทักมา ไม่มี คือไม่มีใครทักเรามาเลยเว้ยทุกคนเราเศร้า เดี๋ยวจะเข้าไปหาน้องภูละ อย่ามาค้าขาอะไรอ่ะ ค้าขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะ I'ma leave my door open I'ma leave my door อย่างเงี้ยเหรอ อันแรกเขาอันแรกเขาเรียกอ่อยครับ ทำไมทุกคน มี จี ที เอ วี ด้วยเนี่ยอยากเล่นกับทุกคนมากๆเลย อุตส่าห์มีคอมแล้วแต่ทุกคนก็ไม่เล่นกับฟิวฟิวเศร้าอยู่เด้อน้องบี วันนี้ใครไปวันเกิดน้องบีมาบ้างครับไปฉลองก่อนวันเกิด ฟิวไปไม่ทันครับฟิวฟิวตื่นสายมาก นั่นแหละทุกคน ฟิวจะโดนตี ฟิวแกโดนตีแน่ฟิวจะโดนตีเรื่องอะไรก่อนฟิวทำอะไรผิด สินสอดพร้อมแล้วนะ รูดลงให้สุดสิคุณฟิวเอ้ยท้าท้าหยอกหยอกหยอก ขอเข็มกับด้านหน่อยค่ะ มาเล่นในใจเราปะ เมื่อคืนฟังฟิวร้องเพลงกล่อมหลับเลยจริงเหรอหลายมากยังไม่ทำอะไรเลย เข็มกับได้พร้อมเอามาทำอะไรครับ มันไม่ได้นะเมื่อกี้ทำไมมันไม่ได้ไหนลองบอกสิ มันไม่ได้ตรงไหน อันไหนมันไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> บอกในนี้เลย ขอยืม รหัส Steam หน่อย <laughs> ขี้เกียจทักหามัน เลยพิมพ์ในนี้ <laughs> ยืมแชทหน่อย เตรียมไม่เลยคือแบบผู้ชายคนหนึ่งหล่อได้ขนาดนี้เลยเบอร์ฟิลไม่ทำอะไรเลยทุกคนฟิลเล่นเกมนะเนี่ย ชอบเสียงหัวเราะมาก <laughs> เข็มกับได้มาเย็บกับน้องภูมิมีเวลาเล่นเกมด้วยเบอร์มีแค่ไม่กี่ตาครับน้องภู เป็นเด็ก ที่ ตามตัวมาเล่นเกมด้วยยากมาก ไม่ให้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  ใช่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  ไอ ใช่นี่ฟิลนี่ฟิล โฟกอยู่ห้องพี่เจมส์โฟกทิ้งคอมไว้ห้องนี่ ครับผมสวัสดีครับ สแกนเข้าอ้าว สวัสดีน้องแฮม พี่พี่ไปพี่ไปยิงคนมาพี่เลยดัง <laughs> นะฮะ พี่มีค่าหัวเท่าลูฟี่เลยมังกี้ดีลูฟี่ อืมพี่เป็นจักรพรรดิแล้ว ไอโฟนไม่ยอมตอบอ่ะ เป็นไร เฮ้ย ได้ดิพี่เป็นได้ทุกคนอ่ะพี่เป็นใครก็ได้ อุ้ยไม่เป็นไอ้เหี้ยไปไหนก็ไปเลยคุย เคเคเคบ๊ายบาย จุ๊บเนาะ เอา นี่ไงพูดกับคนใน Discord ทุกคนเดี๋ยวฟิวไปแล้วนะ ไปเล่นเกม บ๊ายบาย